สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสอง มีนา หกห้า เราพามาชมรถเข้าใหม่หนึ่งคันของที่ร้านนะครับ คันนี้เป็น Honda Steed สี่ร้อย นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอน ภาษีไม่ขาดต่อนะครับ สภาพรถเป็นยังไงบ้าง รายละเอียดเป็นยังไงบ้าง ไปชมกันครับ คลิปนี้เป็นการรีวิวรถแบบละเอียดนะครับ ก็คันนี้เราถ่ายไปแล้วคร่าวๆเมื่อคืนใช่ไหม ก็วันนี้พามาดูรายละเอียดตัวจริงกันตอนกลางวันนะครับ เห็นกันแบบชัดๆทุกมุมเลยนะครับ ไปดูสภาพโดยรอบก่อนแล้วกันครับ คันนี้เป็น Honda Steed สี่ร้อย นะครับ ก็ คัสตอมใหม่ทั้งคันนะครับ ให้ดูสภาพโดยรวมโดยรอบนะครับชุดสีทำใหม่นะครับ ถังเปลี่ยนใหม่ บังโคลนหลังสร้างใหม่ เบาะทำใหม่ ข้างหลังล้อโตขอบ สิบเจ็ด ยาง สองร้อย นะครับ ก็ถือว่าไซส์ใหญ่ที่สุดแล้วแหละของ Steed ที่แบบไม่ได้แปลงสวิงอาร์มหลังนะ ถ้าใส่ใหญ่กว่านี้น่าจะเบียดโซ่แล้วนะครับ ท่อแต่งนะครับ ไฟเลี้ยวอะไรแต่งหมด ครอบหม้อน้ำแต่งพักเท้า ชุดเกียร์ ชุดเบรกเป็นของแต่งทั้งหมดนะครับ โอเค สภาพโดยรอบประมาณนี้ครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดตัวรถกันนะครับ เริ่มจากสภาพยางก่อน ยางสภาพประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือคันนี้เบิกเป็นยางใหม่มานะครับ ดอกเต็มนะครับ ผลยางยังอยู่เลย ไม่มีเปื่อยแตกร้าวนะครับ ข้างหน้าขอบ สิบเก้า ข้างหลัง สิบเจ็ด สองร้อย นะครับ ของ Metzeler นะครับ ดอกหนาไม่มีเปื่อยแตกร้าวนะครับ ยางสภาพค่อนข้างดีทั้งหน้าหลังนะครับ ถัดมาก็พวกซี่ลวดนะครับ ซี่ลวดโดยรวมก็ยังสวยอยู่ครับ ทั้งหน้าและหลัง มีสนิมขึ้นบางๆนิดหน่อยไม่เยอะนะครับ แต่โดยรวมความเงาก็ยังเงาอยู่ ขอบล้ออะไรก็ยังโอเคอยู่ มีสนิมบางๆนิดเดียวครับ โดยรวมก็ยังถือว่าสวยนะครับ ล้อหลังก็เช่นกันนะครับ ซี่ลวดก็ยังถือว่าสวยนะครับ ดุมอะไรก็สะอาดนะครับ โอเค ถัดขึ้นมาก็ครับ ชุดข้างหน้าก็ที่เห็นก็จะมีสปอตไลท์นะครับ เพิ่มขึ้นมาสองดวง ไฟหน้าใส่ไฟหน้าไฟหน้าแต่งนะ ไม่ใช่ของเดิมนะครับ มีแก๊ปคุมด้วย ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ไมค์ใช้งานได้ปกติ ตุ๊กตาแต่งแฮนด์ยกนิดนึงนะครับ ถัดมาก็จะมีครอบหม้อน้ำนะครับ ที่เป็นของแต่ง สภาพค่อนข้างใหม่นะครับ แล้วก็เป็นพักเท้านะครับ พวกชุดเบรกชุดเกียร์นะครับ ก็เป็นงานสร้างนะครับ เป็นของแต่ง ท่อเป็นท่อแต่งนะครับ เสียง เพราะอยู่นะครับ โครเมียมก็ สวยนะครับ โดยรวมมีมีลอกตรงนี้นิดนึงนะครับ นะครับ ไม่เยอะนะครับ ข้างบนก็สวยนะครับ ท่อก็สวยนะครับ เดี๋ยวไปดูโครเมียมฝั่งนู้นนะ ฝั่งนี้ก็สวย ฝั่งนี้ไม่มีตำหนิครับ บางโซ่มีการ เจียออกนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าไม่เจียติดล้อนะครับ ต่อมาก็อยากให้ดูชุดสีนะครับ ชุดสีคันนี้ก็ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นข้างบนเป็นงานแอร์บัด ถังเป็นถังแต่งนะ เป็นถังใหญ่ไม่ใช่ถังเดิมนะครับ เป็นถังลูกใหญ่ จุน้ำมันได้เยอะนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เติมก็แพงหน่อย นะครับ แต่ว่าขี่ไกลๆก็สบายนะครับ ถังใหญ่แล้วก็ ชุดสีอะไรก็ยังสวยอยู่ ครับ ชุดสีจะมีตำหนิตรง เป็นรอยขีดข่วนนิดนึงนะครับ ตรงนี้ นิดเดียวนะครับ ชุดสีสวยครับ เบาะก็หุ้มมาใหม่นะครับ ไม่มีขาด ข้างหลังก็จะเป็นล้อโตแต่ว่าใส่ บังโคลนเดิมนะ ก็คือเป็นล้อ สิบเจ็ด ขนาด ยาง สองร้อย นะครับ หน้ากว้าง ก็เกือบเกือบเบียดโซ่แล้วแหละ ครับ ให้ดูความโต นะครับ ถ้าเรามองไปอย่างนี้นะ เราจะเห็นว่ามันแบบ ไกลโซ่นะครับ ก็คือสตรีทจะใส่ใหญ่สุดได้เบอร์นี้นะครับใหญ่ใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้วแหละ เพราะมันจะติด นะครับ ส่วนข้างหน้าก็เป็นล้อ สิบเก้า เหมือนเดิม ครับ ข้างบนก็จะมี ไมค์ครับ นาฬิกาน่าจะถ่ายหมดนะครับ แล้วก็ประกับสวิตช์สปอตไลท์แยก แป้นเบรก แป้นเกียร์อะไรก็เป็นของแต่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องกันดูครับ ไฟหน้าปัดอะไรขึ้นปกติหมดนะครับ ไฟหน้ามีสวิตช์แยกอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ไฟหรี่นะครับ เป็นไฟหรี่ ถ้าเราจะเปิดไฟหน้าก็อีกอันหนึ่งนะครับ ถ้ากลางวันก็ปิดนะครับ สปอตไลท์ก็เป็นสวิตช์แยกไว้นะครับ ไฟเลี้ยวอะไรใช้งานได้ปกติหมดนะครับ ไฟเบรกจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเปิดไฟหรี่มันจะ จะสังเกตว่าเครื่องมันจะค่อนข้างนิ่งนะ ไม่มีสะดุดเลย รถสตาร์ทง่ายนะครับ ไม่ต้องทำอะไรกดปุ่มอย่างเดียว โอเคครับ ก็เอาตำหนิก่อนนะ ตำหนิที่ผมเห็นนะ เอ่อ อันดับแรกอะ เอาเรื่องโครเมียมก่อน มีตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ตรงแข้งเครื่องฝั่งขวาด้านล่างนะครับ มีลอกนิดหน่อย สอง เอ่อ ซี่ลวดมีสนิมบางๆนะอันนี้ถือว่าตำหนิเล็กน้อยมากนะ แต่ก็ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับ คือจริงๆอ่ะมันขัดก็ออกนะครับ ขึ้นแบบบางๆนะครับ ข้างหลังไม่ค่อยมี สาม รอยขีดข่วนขนแมว นิดหน่อยนะครับ ตรงนี้แล้วก็มีรอยแบบ ตรงนี้ อันนี้คือเล็กน้อยนะ แต่ก็ต้องแจ้งลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีนะ ฝั่งนี้สวย ถังข้างบนก็สวยนะครับ อ๋อ มีสะเก็ดนิดๆ กับ สองอัน นะครับ ตรงนี้นะ สองจุด บางคนหน้าไม่ค่อยมีนะครับ บางคนหน้าสวย แล้วก็มีพวกสีลอกบ้างนะครับ ตามอายุตรงประกับตรงอะไรนะครับ นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ตำหนิมีแค่นี้นะครับ จะเรียกว่าตำหนิไหมก็รถอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นนะครับ แต่เราก็ต้องแจ้งแหละ เพราะบางทีลูกค้าบางคนแบบไม่ได้มาดูเองที่ร้าน แต่ว่าบางคนซีเรียสไม่เท่ากันนะครับ ผมก็จะบอกหมดว่าตำหนิภายนอกมีอะไรบ้าง แต่เครื่องคันนี้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าผมขี่มาแล้วหลายรอบนะครับ ตั้งแต่ตอนไปซื้อมาแล้วก็กลับมาร้านก็ลองเทสลองอะไรก็มันอยู่ เสียงท่อก็ลั่นอยู่นะครับ อ่ะ รายละเอียดคันนี้นะครับ Honda Steed สี่ร้อย นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอน เอ็น ซี สองหก ตรงรุ่นนะครับ ภาษีไม่ขาดต่อนะครับ CTW Rider ขายอยู่ที่ เมื่อวานเปิด หนึ่งแสนแปดพัน ใช่ไหม มานอนคิด เฮ้ยแพงปะวะ <laughs> ผมตัด ผมรู้สึกว่าผมขายแพงไปหน่อย อ่ะ หนึ่งแสนห้าพัน พอนะครับ หนึ่งแสนห้าพัน บาท ราคานี้ผมส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ เอ่อ ถ้าอยู่ไกลจากร้านเกิน สองร้อย กิโล ผมขอไม่ลดแล้วนะ ส่งให้ฟรี หนึ่งแสนห้าพัน บาท ไม่รวมโอนนะครับ ท่านไปโอนเองนะครับ หรือถ้าอยู่ไกลไม่เกิน สองร้อย กิโลเมตรจากร้านเนี่ย ผมอาจจะช่วยค่าน้ำมันได้อีกนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้ามารับเองลดได้อีกนะครับ คันนี้ทะเบียนประจวบนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดถ้าอยู่ประจวบก็โอนที่ประจวบได้เลย แต่ถ้าอยู่จังหวัดอื่นก็ต้องแจ้งย้ายปลายทางและเปลี่ยนป้ายเป็นจังหวัดของท่านนะครับ เอ่อ ส่งนี้เข้าขนส่งจะผ่านไหม ติดเรื่องท่อนะครับ เรื่องท่อ เรื่องเดียว เอ่อ ไปหา เอ่อ กระจก กระจกข้างนะครับ มีสองอย่าง คันนี้ไม่มีกระจกข้างกับ กับ กับเรื่องท่อนะ ที่ท่อน่าจะเสียงดังนะครับ ถ้าท่านมี connection ในขนส่งนั้น ไม่น่าจะใช่ปัญหา แต่ถ้าท่านไม่มีท่านเป็นคนธรรมดาเดินเข้าไป น่าจะเป็นปัญหานะครับ เพราะว่าเขาคงต้องไล่ให้ท่านไปทำให้มันเงียบก่อนแล้วค่อยมาโอนนะครับ แต่ถ้าท่านพอมี connection มีคนรู้จักอะไรเงี้ย ผมว่ามันพอคุยได้เรื่องท่อนะครับ ส่วนเรื่องกระจกอาจจะหามาใส่นิดนึงตอนไปโอนนะครับ ติดเรื่องท่อแหละนะครับ หรือถ้าใครไม่อยากเข้าไปวุ่นวายข้างในขนส่งนะครับ ผมแนะนำถ้ามีคนก็โอน หาคนรู้จักโอนให้นะครับ แต่ถ้าท่านสามารถทำท่อให้มันเบาลงได้ หรือว่ามี connection ที่แบบโอเค ในตรวจเขารับได้นะครับ ก็ไม่น่าติดอะไร เพราะว่าคันนี้ป้ายทะเบียนอยู่ข้างหลังอยู่แล้วนะครับ ตามกฎขนส่ง แล้วก็ไฟเลี้ยวก็มีนะครับ ขาดมีเรื่องท่อกับกระจกข้าง กระจกข้าง กระจกมองข้างไม่ใช่ปัญหาหรอก ติดเรื่องท่อเดียวครับ ถ้าจะทำให้มันเงียบอาจจะต้องแบบ ต้องทำไส้หรือเปลี่ยนท่อหรือเปล่า แต่ว่าไม่แน่ใจนะครับ ลอง ลองพิจารณาดูกัน เผื่อบางทีบางท่านให้เป็นความรู้กัน บางท่านขี่เข้าไปในโอนในขนส่งเลย เฮ้ย ทำไมโอนไม่ได้ มันเป็นท่อมันดังนะครับ ก็คือรถพวกนี้เป็นรถแต่งท่านต้องเข้าใจนิดนึงนะครับ ไม่ใช่รถเดิมนะครับ บางทีการตรวจโอนอะไรเงี้ย บางที่อาจจะเข้มงวดแตกต่างกันนะครับ มันอยู่แต่ละพื้นที่ ผม ผมไม่สามารถคาดเดาได้นะครับ แต่ถ้าเป็นจังหวัดสมุทรสาคร ถ้าเป็น เอ่อ กรุงเทพมหานคร ที่ร้านพอทำให้ได้นะครับ จัดการเรื่องโอนให้ได้ แต่ถ้าเป็นจังหวัดอื่น ท่านอาจจะต้องลองหาคนที่รับโอนรถแต่งนิดนึงนะครับ ถึงมันเป็นทะเบียนโอนขนส่งก็จริง แต่ว่าทรงมันผิดระเบียบอะ เฮ้ย ไม่ได้ทรงมันผิด ท่อมันผิดระเบียบอะ มัน มันดังนิดนึง ถ้าวัดกันจริงๆ ถ้าเบิ้ลตามวัดกันตามเดซิเบลนะ มันผิดกฎนิดนึงนะครับ ก็แจ้งไว้ก่อนนะครับ เผื่อบางทีท่านให้เป็นความรู้แล้วกันนะครับ แต่ถ้าเป็นสมุทรสาครกรุงเทพเรื่องโอน ถ้าท่านไม่สะดวก เดี๋ยวเราจัดการให้ได้นะครับ แต่ว่าค่าโอนค่าอะไรต่างหากนะ นะครับ คันนี้ Steed สี่ร้อย ทะเบียนพร้อมโอน เอ็น ซี สองหก สองรุ่นนะครับ ภาษีไม่ขาดต่อ หนึ่งแสนห้าพัน บาท ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ไม่รวมค่าโอนนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ CTW Rider เรามีรถเข้ามาตลอด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ